รดน้ำเยอะๆนะจ๊ะ ต้นไม้จะได้โตเร็วๆ
อ๋อไส้เดือนไส้เดือนจะมากินต้นไม้ของปอนเหรอ ต้องจัดการซะแล้ว จับได้แล้ว ฮะ
เดี๋ยวจ้ะปังปอนอย่าอย่าดึงนะจ๊ะ เฮ้ยไอ้ยา
ไอ้ยา ไส้เดือนยักษ์
ไม่ใช่นะจ๊ะนั่นน่ะมันรากไม้ต่างหากล่ะ
รากไม้เหรอ
ใช่จ้า รากไม้น่ะเป็นส่วนประกอบของต้นไม้ที่อยู่ใต้ดินทำหน้าที่ชอนชัยหาน้ำหาอาหารเราจึงรดน้ำใส่ปุ๋ยไว้รอบๆต้นไม้เพื่อเป็นอาหารของมันยังไงล่ะจ๊ะ
อ๋อ งั้นแม่กุ้งก็เป็นรากไม้ของปอนใช่ไหมครับเพราะแม่กุ้งทำอาหารให้ปอนกินทุกวัน
เอ้ยอ่างั้นเจ้าไส้เลืองเนี่ยมันก็มาแย่งอาหารต้นไม้อะสินะ
ปล่อยไว้ไม่ได้นะต้องเจอข้าไม่ตาย
อืมไม่ใช่ไม่ใช่จ้ะไส้เดือนน่ะเขามาช่วยให้ต้นไม้เจริญเติบโตต่างหากล่ะจ๊ะ
ฮะ ไส้เดือนช่วยให้ต้นไม้โตได้ด้วยล่ะ ถ้างั้นไส้เดือนประกอบร่าง ฮะ ประกอบร่างสิ
หรือว่ามันไปประกอบร่างกันอยู่เป็นรากไม้ต้นนี้แล้วว่ะ
อืมใครว่าล่ะจ๊ะไส้เดือนน่ะเห็นว่าตัวเล็กๆแบบนี้พวกมันน่ะสามารถช่วยกันชอนชัยทำให้ดินร่วนซุยทำให้การระบายน้ำและอากาศไปสู่ดินได้ดีขึ้นเป็นการพรวนดินโดยกลไกของธรรมชาติแล้วก็มูลของไส้เดือนก็จะกลายเป็นปุ๋ยไปในตัวช่วยให้ต้นไม้เจริญเติบโตได้ดีนะจ๊ะ
ที่แท้ไส้เดือนมีประโยชน์แบบนี้เองล่ะ
อ้าว นึกว่ามาประกอบร่างกันแล้วกลายเป็นรากไม้ได้ซะอีก
<laughs> ไม่ใช่แล้วจ้า
อย่างนี้ไส้เดือนก็ช่วยกอบกู้โลกได้จริงๆสิเนาะ
เออ กอบกู้ <laughs> กก็ได้มั้งจ้า
ถ้างั้นปอนจะเป็นไอ้แมงสาบแมนส่วนฮิเด้ก็เป็นไส้เดือนแมนแล้วกันเนาะแปลงร่างเป็นไอ้แมลงสาบแมน
แปลงร่างเป็นไส้เดือนแมน
ว้าว ไส้เดือนแมนถูกนกคาบไปแล้ว